วันนี้เนาะ บ่มีนะฮานอยให้ลุ้นเลยครับพี่น้อง เป็นนอยทดแทนนะครับ รวยๆปังๆจ้าสวัสดีครับพี่ติ๋วสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วขอคนละ3แชร์ วันนี้นะครับเลขมันเป็นแปลกๆนี่พี่น้องสายด่วนจิ้มระวังนะทุกท่านนะจิ้มระวังนะ มันสิเบิ่นบ่ สูตรให้มาเบิ้ลนะครับสูตรให้มาเบิ้ล นะสูตรให้มาเบิ้ล เดี๋ยว เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ขอคนละ3แชร์100ท่าน100แชร์เข้ามาเร็วๆเข้าห้องวีนะครับไปรับสายด่วนเข้าห้องวีไปรับสายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย เร็วๆพี่น้อง มันเหลือน้อยอย่างนี้ จะได้จับไม้ได้ป่ะนี่ไล่สูตรไม้พี่น้องโอ้ย ถึงวันที่3นะครับ พอวันที่3วันที่4เริ่ม เรียนเบิ้ล77เนาะ77 37 77 37 07นะครับ77นะครับถ้า77ถ้ามันไม่ออก77มันก็จะออก07 77 37 07ไปดูสายด่วนนะครับ เล่นเลขชุด จิ้มไว้นะครับทุกท่านนะ5 บาท10 บาท7377นะครับ เดี๋ยวอดูอีกตัวหนึ่งนะครับทุกท่านนะ67 06 09อีกตัวหนึ่ง06เดี๋ยวมาดูโพยนะครับทุกท่านนะ มาดูโพย77มักอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นสูตรตัวเดิมสูตรเม็ดเดียวนะสูตรตัวเดิมสูตรเม็ดเดียวนะครับ7737สูตรตัวเดิมสูตรเม็ดเดียวสูตรที่เราเคยได้31เราเคยได้48นะครับงวดที่แล้วออกกับหัวนะครับพี่น้อง67 97 67งวดนี้มีแต่เก่ามีแต่6ครับพี่น้องว่ากลับหัว กลับหัวกับสิบเอเล่ซื้อเมดนี่กับสิบ หน้าสามหน้ากระดาษเพิ่นบ่นี่ 606เพิ่นว่า มันคือหลายตัวแท้006699นะครับ โอ้ยเบิ่นบ่ เล่าคือยานเบิ่นแท้มือนี่ <coughs> เดี๋ยวโพยนะครับเดี๋ยวโพยอเขียนให้นะครับพวกกันนะ เดี๋ยวโพยอเขียนให้ มันเหลือน้อยอย่างนี้พี่น้อง มันเหลือน้อยอะไรนี่ พี่เอื้ออสบายดีนะคะใครเนาะ อีกลายหนึ่งนะครับทุกท่านนะ น้อยพัฒนา กลัวมาเบิ้ล ใช่ครับพี่ปวีณาออกกลัวมาเบิ้ลมากๆเลยเพราะว่าในสูตรมันมีเบิ้ลเลยนะ สองสูตรชวนกันเบิ้ลนะครับไม่ใช่อีกสูตรหนึ่งมัน060606อีกสูตรหนึ่งนะที่มันเคยมาเม็ดเดียวเหมือนกัน อีกสูตรหนึ่งมันมา373777เอาลองเบิ่งพี่น้องบัดนี้ คือสิไปยากแค่มื้อนี้ จิ้มระวังนะครับเหรียญ5 บาท10 บาทพอวันนี้อขอตั้งงบไว้แค่1,000 เดียวพอ6666จัดไปค่ะอาจารย์สวัสดีครับพี่จอย สวัสดีทุกท่านครับมาเร็วๆมาเร็วๆพี่น้องมาเร็ว มาวิเคราะห์ซอยกันมื้อนี้หวยเป็นตะเลียนยากแท้หวยตุจีเรือสิออกมือวันที่วันตรุษจีนซ้ำบ่31บ่ บ่น่าสิมาหน้าเนาะ ไม่น่าจะมานะครับไม่น่าจะมาไม่น่าจะมา วันนี้เดี๋ยวอจะเขียนโพยให้นะครับเพื่อนให้เป็นแนวทางนะครับมาเข้ามาเร็วๆ100ท่าน100แชร์100ท่าน100แชร์ เดี๋ยวเข้าไปดูมันมี หวยยังไงเหรียญนี่ครับพี่น้อง พันคูณ 5 บาท <laughs> หวยเล่ารูดหาคือบ่ครับ หวยเล่ารูดหา หาก็จะเป็นหาเก้า หามันมีนะครับ มันมีอยู่อีกชุดหนึ่งก็คือ9051นะครับ9051ที่ออยจะมาเขียนโพยให้นะครับพวกกันนะ9051ที่ออยจะมาเขียนโพยให้นะ แต่ ชุดสายด่วนที่เม็ดเดียวก็จะเป็นเลข7กับ3นะครับ แต่สายด่วนอลงเลขไม่เยอะนะครับพวกกันนะ ก็เน้นๆก็3777นะครับเน้นๆก็เป็น3777นะครับพวกกันนะ เน้นๆ3777มันก็จะมี3777แล้วก็70ตัวหนึ่ง นะครับในสายด่วนนะ จิ้มลิงก์เข้าไปเอาสายด่วนนะครับพวกกันนะจิ้มลิงก์เข้าไปตอนนี้ได้เลยสวัสดีครับพี่มานี่สวัสดีครับจานโพ เป็นยังไงเพจจานโพฮอต500คนไป อย่าลืมนะครับไปกดติดตามเพจน้องชายด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เพจโพพารวยนะครับ น้อยพัฒนาอ๋อน้อยพัฒนา เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวอทำโพยให้ดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะ <coughs> เปลี่ยนน้อยเหรียญ วันนี้น้อยอย่างก่อนน้อยตุ๊ดจีน นะครับน้อยตุ๊ดจีนนะครับถ้าเราตามโพยน้อยสามัคคีมันก็เข้านะ25นะครับหวยไทยมีแต่เลขกันครับ จัก กระสิง จักกันยัง <laughs> เลขอันอีหลีครับ อันแบบ มันบ่มีเหตุแท่งเลยไหมครับบาทละ9 บาท ที่จริงบาทละ90นะในเว็บนะ เว็บที่ออเล่นนะเพื่อนนะบาทละ90ถ้าออไม่ซื้อในบ้านก็ซื้อในเว็บที่ออเล่นนะเพราะว่าเว็บนี้ออเล่นมาเป็น10 ปีแล้วนะครับเพื่อนนะ ถูกแต่ก่อนถูก 300,000 400,000 มันจ่ายนะครับเพื่อน มันไม่เคยเบี้ยวครับ เว็บมาวิน จ่ายน้อยแต่จ่ายจริงนะครับ90นะครับ บาทละ90นะครับ2ตัว100ท่าน100แชร์นะครับเดี๋ยวอขอ ดูเลขแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเขียนให้เด้อ ขอดูเลขแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขียนให้ ดูเลขก่อนเด้ออ๋ออยู่ ในห้องใดนี่ มาครับมาเร็วๆใครพี่สสิวิภาการพี่ติ๋วเนาะ น้อยพัฒนารูดอะไรดีครับอ รัฐบาลอลงยังอ๋อไม่ได้เข้าไปตอบเลยครับในห้อง FC เนาะห้อง FC เรา FC 2นะครับก็คือถ้าอไม่ได้ลงหน้าเพจก็ห้อง FC 2นะครับที่อจะเข้าไปเรียน ข่อยคือหาเจ้าอย่างครับอยู่หน้าเพจครับบ่ต้องไปหาทางใดดอกบ่หนีไปใส่ถ่ายอยู่หน้าเพจเลย <laughs> บ่ได้หนีไปใส่อยู่หน้าเพจครับอยู่หน้าเพจ เจอกันอยู่หน้าเพจเดี๋ยวอสิลง หวยหุ้นลงหยังอยู่หน้าเพจครับพี่น้องเข้าไปเรียนอยู่หน้าเพจ แล้วก็ห้อง FC 2นะครับห้อง FC 2ห้อง FC อภัยนะครับห้อง FC 2เป็นห้องเก่าที่มีแอดมินวางนะครับอก็เข้าไปเล่นได้นะครับทุกท่านนะถ้ามีเวลาส่วนมากอก็วางหน้าเพจนะครับทุกท่านนะ นอยพัฒนา อ๋อมันเหมือนเวลาแล้วครับปิดแล้วนะครับนอยตุดจีนนะครับของเรานอยตุดจีนของเราวิ่งรูด3 กับ 6นะครับ วิ่งรูด3กับ 6นะครับทุกท่านนะวิ่งรูด3กับ 6เลขวินนะครับ60 90 3 39 30นะครับ ออก60ล่างนะครับตุดจีนนอยตุดจีนนะเข้าอยู่นะ นอยตุดจีนเจอกันตลอดบ่เห็นกับคนหาจนเห็น <laughs> บ่ทิมกันครับ พี่น้องบ่ทิมออกกับบ่ทิมครับพี่น้องเฮากันเรียนกันอยู่จังซี่ล่ะ เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะครับ เล่นหน้าเพจเลยนะครับวันเดี๋ยวนี้เราเล่นหน้าเพจเลย นะ หน่อยพัฒนาพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ รวมนอยเลยสวัสดีครับพี่นิตยามาเร็วๆเร็วๆขอ100ท่าน100แชร์รอสมาชิกแป๊บนึง พรุ่งนี้เดี๋ยวอจะไลฟ์สดให้จะเป็นนอย3นอยนะครับเป็น3นอยเป็นนอยสามัคคี นอยตรุษจีน แล้วก็นอยพัฒนานะครับ นอยพัฒนาน่าเล่นนะครับตัวฟัน ครับน่าเล่นนะตัวฟันเพราะว่านอยพัฒนาอดูอยู่นะครับเพราะกันนะนอยพัฒนาส่วนมากจะเข้าตัวฟันกับเม็ดเดียวนะครับ สถิติเคยเข้าบ่อยนะครับพวกกันนะนอยพัฒนากับนอย พัฒนาตัวฟันกับเม็ดเดียวจะเข้าบ่อยนะครับ100ท่าน100แชร์นะครับ100ท่าน100แชร์เราก็ทำตามกฎบ้านเขาหน่อยเนาะอยู่ร่วมกันนะครับกดแชร์ให้อก่อนเร็ว กำลังใจนะครับพวกกันนะ มา กดแชร์ไปครับ บางคนก็ว่าโอ้ย ออกไพ่คือว่า ดูแท้คือว่าด่วนแท้ปันไดสิให้แนวทาง ให้เลยครับมาเร็วๆมา แนวทางลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนานะพวกกันนะ งวดนี้ จิ้มระวังแชร์เพิ่มครับขอบคุณน้องชายอาจารย์โพนะครับโพนะครับอาจารย์โพนะครับชื่อเฟซโพชัยดอน นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ ก็มีนะครับ สายของอก็จะมีนะครับกำลังปลุกปั้นกันนะครับกำลังจะปลุกปั้นกัน มัดเสือกไปน้ำกันครับก็มีจารย์โพกับอชัยนะครับพวกกันนะ สูตรหวยก็สูตรเดียวกันนะครับสูตรหวยก็ออกจากที่เดียวกันนะครับอยู่ที่ว่าใครผู้ใดสิจับแม่นนะครับพี่น้อง ลองติดตามดูนะครับ ลองติดตามดูนะครับพวกกันนะลองติดตามดู กดติดตามได้เด้อ วันนี้วิ่งรูดของเรานะครับวิ่งรูดของเรานะ2 กับ 9นะครับเบิ่งกับหวยอีกแล้วครับพี่น้อง เด่นๆเลยนะ2 กับ 9เด่นเลยนะ2 กับ 9เบิ่นตัวนี่00เก่าๆนะครับ29เดี๋ยวออยเขียนไว้ให้นะครับกันนะ เดี๋ยวออยจะเขียนไว้ให้กันลืมเนาะเขียนไว้ให้เลยครับพี่น้อง2926นะครับ เดี๋ยวออยเขียนไว้ให้ มีตัวรอง นะครับ มีตัวรอง อยากจะตัดออกนะครับ50กับ51อยากจะตัดออกนะครับงวดนี้ชอบ9 937นี่ชอบเลยนะครับทุกท่านนะ มาเร็วๆ100ท่าน100แชร์100ท่าน100แชร์สวัสดีคนดู38คนครับ มาทำแม่มาทำแม่ เดี๋ยวย่ำเหล็กออกว่าบ่ท่านได้พี่น้อง รอนะครับแป๊บหนึ่งให้พร้อมกันเราจะปังไปด้วยกันนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ถ้าเข้าสายด่วนอีกงวดหน้าตามนะครับงวดนี้เข้าสายด่วนอีกเม็ดเดียว37 77เม็ดเดียว37 77ตามงวดหน้าตามเลยนะครับเบาๆงวดนี้ถ้าเข้างวดหน้าอัด เนาะพี่น้องเข้าหูกันเนาะ เรารู้กันนะครับ สายด่วนนะ งวดนี้ถ้าเข้า นะครับถ้าเข้า งวดหน้าเราอัดนะครับเพื่อนนะ ตอนนี้23แชร์นะครับขอ กดแชร์ให้อหน่อยเร็ว100แชร์นะครับสวัสดีคนดู40ท่านครับ สวัสดีสวัสดีเร็วๆเร็วๆพี่น้อง สวัสดีครับพี่จันจิลา มาเร็วๆตอนนี้24แชร์นะครับ26แชร์ขอบพระคุณมากครับโอ้น่ารักน่ารักครับน่ารักทุกคนนะครับ FC อภัยนะครับพวกกันนะจิ้มแชร์เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำหวยนะพวกกันนะเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดหลายๆจิ้มแชร์หลายๆนะครับพี่น้อง แชร์หลายๆนี่เป็นกำลังใจนะครับพวกกันนะ ตอนนี้นะครับ28แชร์ มาขอคนละ3แชร์ใครยังไม่กดแชร์แชร์ไป2 ทุ่มอย่าลืมนะครับเสร็จจากไลฟ์สดนี้เดี๋ยวโอ้มือนี้คือสิไล่ดูแท้พี่น้อง มือนี้คือสิไล่คือสิขึ้นไล่หลายเทื่อแท้ จุดจะบ่เลขธูปรัฐบาลไหม เอาไหมครับเลขธูปรัฐบาลเดี๋ยวออยเขียนให้เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวออยเขียนให้เป็นแนวทางเลยดีกว่าเนาะ50นะครับ51นะครับทุกท่านนะ ลืม นะครับ97นะครับทุกท่านนะ นี่ออยเขียนให้เป็นแนวทางเดี๋ยวมาดูตัวฟันเรานะครับทุกท่านนะ มาดูตัวฟันเรา95นะครับทุกท่านนะ ดูตัวฟันกับเม็ดเดียวแล้วก็สายด่วนนะครับ สวัสดีครับพี่สาวพี่ความรักที่ไม่มีที่อยู่จริงนะครับ อ่านถึงอ่านเปล่าอ่านหลายอ่านถึงอ่านผิดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เม็ดเดียว อยากให้ทุกท่านเข้าไปดูสายด่วน นะครับอยากให้ทุกท่านเข้าไปดูสายด่วน วันนี้ตัวฟัน สองจิตสองใจแท้เด้พี่น้องสองจิตสองใจแท้เด้ เลขมือนี้คือเป็นตะยานแท้ นะครับ เขียนให้เป็นแนวทางนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเจาะเป็นตัวรองนะครับ วัดดวงไปเลยพี่น้องเขาเรียนฟันตัวฟันกับเม็ดเดียวออกตัวนี้กับบ่เสียใจเพราะว่าเข้าไปตัวนี้แล้ว เนาะ <laughs> แม่นบ่ เลขรัฐบาล นะครับเลขรัฐบาลพรุ่งนี้ 10:30 น.มาเจอกัน นะครับโค้งสุดท้าย ระวัง มีแต่หวยอันพี่น้องมีแต่หวยอันสิเรียนอยู่บ่งวดนี้ ซื้อพากันซื้อได้บ่37 39 79กับหัว มาดูนะครับเพื่อนนะ ตัวฟันนะครับ91นะครับ แล้วก็09นะครับเพื่อนนะ มีตาเก่า อันค้านอพี่ติ๋วเนาะสื่ออยู่ว่าเหรอ เลขวิ่งนี่บ่อันมันว่าครับ <laughs> เรียนเลขวิ่งกันตัวเนาะ อันนี้ออยเขียนให้นะครับออยเขียนให้ถ้าเผื่อออยไปวางอยู่ในห้อง V นะครับถ้าเผื่อทุกคนไม่ได้เข้ามาดูนะพวกกันนะ เขียนไว้ให้ บ่อันแต่เบิ่นเนาะเก่าๆอัน <laughs> 33ครับพี่น้องนะ33นะครับในสูตรอมี33นะพวกกันนะอจะติดไว้อยู่นะมี33ซื้อแต่33นี่เนาะบ่อันเนาะ ออกมาให้ยังออก มีแต่เลขอันเนาะพี่น้องเนาะ ใครจะเอาเม็ดเดียว <coughs> มื้อนี้มีแต่เก่ามันจะบ่เบิ่นเก่าเก่า66เก่าเก่าซะบ่ เลขเบิ่นบ่พี่น้องมื้อนี้ กลัวเบิ่นจังนะครับกลัวเบิ่นจัง สวัสดีคนดู67ท่านครับมาเร็วๆดึงเข้าห้อง FC นะไอ้พี่ตีเอาพี่ตีว่าท่านได้เข้าบ่ พี่ตีว่าท่านได้เข้าบ่เดี๋ยวทักไลน์ไว้ก็ได้ห้อง FC มันเป็นห้องเก่ามันเป็นห้องนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูได้เบิ่งครับ ห้อง FC เป็นห้องเดิมแต่ นะครับ นี่นะครับ มันเป็นห้องเดิม ตอนนี้อให้แอดมิน มาช่วยนะครับก็คือให้แอดมินมาวางแนวทางนะครับ นี่นะเป็นห้อง FC 2นะครับเพื่อนนะแต่เข้าไปได้นะครับเข้าไปได้อมีเวลาอก็จะไปเล่นด้วยนะครับเพราะว่าห้องนี้ทุกห้องนะครับทุกห้องก็ห้องมีห้องอยู่ 3-4 ห้อง 5 ห้องนะเพื่อนนะอเล่นเข้าไปเล่นได้หมดนะครับแต่อถ้ามีเวลาแต่ห้องนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยอจะเข้าห้องนี้นะครับห้องอภัยนะครับเพื่อนนะห้องนั้นก็ปล่อยให้น้องแอดเขาทำงานไปนะครับเพื่อนนะ ก็ห้องนี้เข้าไปเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ฟัน06ไปนะครับน้อยน้อยน้อยแบบปกติน้อยหัวจะเคยเล่นครับพี่น้อง เราก็ลูดๆไปนะครับลูดๆวิ่นไปครับพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นพี่ติ๋วเนาะพี่ติ๋วเนาะจำหน้าได้เนาะหน้าสวยๆเนาะพี่ติ๋วเนาะ วิ่งรูด3กับ6นะครับวินก็36ออก60 60ล่างเนาะก็พอได้นะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวอจะลองจับโพยให้นะครับ ใครจะเอาเม็ดเดียวกดเลข1มาใครจะเอาเม็ดเดียวจิ้มเลข1มาดูแนวทางเม็ดเดียวนะครับมันเล่นยากแล้วก็ยิ่งเม็ดเดียวพี่น้องเล่นยากแล้วก็แท่งตัวเด่นกับเม็ดเดียวกับ สายด่วนหัน เนาะ ใครจะเอาเม็ดเดียวจิ้มเลข1มาใครจะเอาเม็ดเดียวจิ้มเลข1หัวใจรัวๆเร็วๆเข้าไปจุดธูปรัฐบาลดีกว่าครับพี่น้อง ไปขอถูปปุ่มวันนี้นะพวกกันนะ วันนี้เราไหว้ปู่นะครับพวกกันนะไปไหว้ปู่ด้วยกัน เนาะพี่น้องเนาะ เลขธูปปู่เลขรัฐบาลนะพวกกันนะเลขรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวอดูก่อนว่าอได้ส่งสายด่วน นะสายด่วนเดี๋ยวสิให้สายด่วนไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวอให้สายด่วนไปด้วยเลยเนาะ ขอให้มาเด้อนะครับ ขอให้มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยสายด่วนไม่ได้ส่งเลย เพราะว่าจะให้สายด่วนไปเลยนะพวกกันนะ100ท่านเข้ามาเร็วๆตอนนี้64ท่านครับ มามื้อนี้เข้าไปขอพรปูเนาะกันพี่น้องเขามาหลายๆได้จะหาร้อยคนได้พี่น้องนะ ไลฟ์สดอเคย เยอะสุดก็ประมาณเกือบ300นะครับพวกกันนะ แต่เข้ามาแบบ พึบนะครับพวกกันนะมาพึบแล้ว เฟซด่วนบล็อกทันทีเลยนะครับ ถ้ามากทยอยกันเข้ามากอะบ่เป็นยังแต่ถ้าเข้ามาพึบแล้วเรียบร้อยนะครับเพจเรา นะครับมาดูนะครับเม็ดเดียว เม็ดเดียวสวัสดีคนดู64ท่านครับ100ท่านเร็วๆสวัสดีครับพี่นันทนวันนะครับอัดแล้วนะ7377โอ้ยใจตรงกันครับพี่จิว เหรียญน้ำอยู่ดอก เหรียญน้ำอยู่ครับ แต่ก็เบาๆนะเพื่อนนะ ถ้ามันเข้างวดนี้งวดหน้าเราตามต่อนะถ้ามันเข้างวดนี้งวดหน้าเราค่อยอัดนะครับอัดจาก20 บาท <laughs> หวยอะไรก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนนะ39นะครับเพื่อนนะ39นะครับ36นะครับเพื่อนนะกับหัวนะครับ39 36ใครชอบก็ตามนะครับเพื่อนนะ ชอบก็ตามนะครับเม็ดเดียววันนี้นะครับเพื่อนนะ เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อมิตรเก่าเก่าเก่าสบอเนาะเก่าเก่า77นะครับพี่น้องเนาะ3ตัว295นะครับ 539นะครับเพื่อนนะ190แล้วก็591นะครับแคปเอาแล้วก็เข้าห้อง V นะครับเพื่อนนะ แคปเอาแล้วก็เข้าห้อง V ไปเอาสายด่วนอย่างด่วนนะครับเพื่อนนะ อย่างด่วนครับอย่างด่วนเร็วๆเข้าไปเอาสายด่วนนะครับเข้าไปเอาสายด่วน นะครับ แคปเอาเข้าไปเอาสายด่วนนะครับเพื่อนนะ แคปเอาแล้วเข้าไปเอาสายด่วน ใครจะเอาสายด่วนนะครับจิ้มลิงก์เข้าไป ดูนะครับเพื่อนนะชอบก็ตามนะชอบก็แทงเล่นดูนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับใครจะไปสายด่วนจิ้มลิงก์ที่อปักหมุดไว้ให้เปิดเข้าไปถ้าจะซื้อในห้องนี้เลยห้องซื้อนะครับเพื่อนนะห้องซื้อนะครับ HT Lotto นะครับ HT Lotto นะครับเพื่อนนะ ซื้อเลย ซื้อในห้องนี้ปิดนะครับปิดรับ สองทุ่ม 10 นาทีนะครับ สองทุ่ม 10 นาทีนะครับ ให้พิมพ์บอกว่ามาจากอภัยแอดมินจะส่งลิงก์ตัวนี้ให้นะครับเพื่อนนะแอดมินจะส่งลิงก์ตัวนี้ให้เข้าไปเอาสายด่วนนะครับเพื่อนนะเข้าไปได้เลยเข้าฟรีๆ จิ้มลิงก์ตัวนี้ ออว่าทีแรกอจะส่งเข้าห้องนี้เครื่องนี้ให้นะครับอไม่ได้ส่งนะครับ นี่ครับ จิ้มเข้ามานะครับ จิ้มเข้ามาได้เลย มาจิ้มเข้ามาทุกท่าน จิ้มเข้ามาได้เลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าลิงก์ไหนนะครับทุกท่านนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า แอดมินส่งเข้าลิงก์ไหนนะครับ น่าจะเป็นห้อง V2 เนาะ ใครเข้าไปแล้วนะครับ น่าจะเป็น ห้อง V2 นะครับทุกท่านนะ น่าจะเป็นห้อง V2 นะครับ น่าจะเป็นห้อง V2 จิ้มลิงก์ วินวินเนี่ยอ๋อ มี 7377ครับเลขชุดวินนะ เลขชุดวิน3ตัวเลขชุด7377ถ้ามันออกแปลกๆนะครับมันเคยออกแปลกๆอยู่ได้พี่น้องเด้อ มันเคยออกแปลกๆนะครับทุกท่านนะ เชื่อใจไม่ได้นะครับเชื่อใจบ่ได้เด้อเล่าฮานอยพี่น้องเด้อ ทำให้เป็นแนวทางถ้ามางวดนี้งวดหน้าเราตามสายด่วนเลยนะ ถ้ามางวดนี้งวดหน้าเราตามสายด่วนนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนนะถ้าเม็ดเดียวก็7737นะครับเพื่อนนะ มันสิเบิ่นบอ773707เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูสายด่วนนะครับเข้ามาเลยเข้าฟรีๆนะครับ เร็วๆเข้ามาได้เลยห้อง V2 นะครับ487คนนะครับ นี่นะแคปเอาเด้อ มา ได้กันหมดแล้วเนาะ ผ่านแอร์แป๊บนึงครับ อากาศเย็น เป็นภูมิแพ้พี่น้องเย็นน้ำในตันดังน้ำมัน วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ถูก3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มา3ตัวนะครับ ขอไปจิ้มน้ำกันครับพี่น้องอจะจิ้มเม็ดเดียวนะครับ อจะจิ้มเม็ดเดียวแล้วก็ตัวเด่น ตัวฟัน นะครับจิ้มเบาๆแล้วก็ไปสายด่วนนะครับทุกท่านนะไปสายด่วนมันหมานจ้า มันหมานครับพี่ไพวันครับมื้อนี้ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็ทำแนวทางนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับอยากให้ทุกท่านถูกทำ ด้วยความเต็มใจนะครับทุกท่านนะ อถูกทุกท่านก็ถูกนะครับถ้าเล่นนะถ้าเล่นนะแต่อทำลงมาเขียนลงมาอก็เล่นทุกตัวนะครับได้ก็ได้ด้วยกันนะครับทุกท่านนะได้ก็ได้ด้วยกัน 2 ทุ่มหน่อยๆ2 ทุ่มนิดๆครับเราไปเอาเลขปู่ เราไปขอโชคลาภกับปู่ครับพี่น้องมื้อนี้ขึ้นไล่3เทียพี่น้องเลยขึ้นไล่3เทียแต่มีกำลังใจจากพี่น้องเรานะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็กดแชร์ให้นะครับทุกท่านนะขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณมากๆนะครับมีอก็มีกำลังใจนะครับถ้า แฟนเพจเข้ามากดแชร์มาพูดคุยกันนะครับบ่ได้เว้าอยู่ผู้เดียว เขาชื่อว่าเป็นบ้าได้พี่น้อง <laughs> บอกอยู่แต่อยู่ผู้เดียวก็ถือว่าเป็นบ้า แอดมินแป๊บนึงครับขอลงไลฟ์แอดมินขอเลขลาว แอดมินส่งขอความขอเลขลาวแล้วครับเดี๋ยว ส่งแนวทางให้นะครับเข้าห้องวีกันได้เลยวันนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ